นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Making Sense Conversations on Consciousness Morality and Future of Humanity ของ Sam Harris การที่ผมหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านนั่นหมายความว่าผมกำลังอยากจะสร้างเซนส์ของตัวเองให้มันเป็นสิ่งที่เป็นสาธารณะมากที่สุดนั่นหมายความว่าผมอยากจะมีญาณทัศนะที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นการที่เราจะมองโลกใบนี้อย่างสิ่งที่มันจะเป็นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราทุกคนมีภาพจำมีกรอบความคิดมีวัฒนธรรมแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อความศรัทธาของเราลึกๆว่าเราเชื่ออะไรในชีวิตบางคนเชื่อในความดีบางคนเชื่อในความไม่ดีบางคนมีความรู้สึกว่าสังคมนี้ไม่น่าอยู่เลยบางคนมีความรู้สึกกลับกันว่าสังคมนี้สามารถดีขึ้นได้ถ้าเราช่วยเหลือกัน และแน่นอนว่าแก่นของชีวิตมีอยู่แค่สิ่งสิ่งเดียวแต่แล้วแต่ละคนนั้นก็เดินทางตามแบบฉบับของตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนล้วนแต่จะมีชุดความรู้และชุดความคิดที่ผิดแผกจากกันลดหลั่นกันไปตามปัจเจกบุคคล มันขึ้นอยู่ทั้งประสบการณ์การเรียนรู้และสายอาชีพในสิ่งที่เขาทำผมได้ตระหนักสิ่งหนึ่งในการอ่านหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือการที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราจริงๆเราเดินตามทางความเชื่อของเราทุกๆวันถ้าเราทำงานเกี่ยวสายจิตวิทยาเราก็จะเชื่อตามหลักจิตวิทยารวมไปถึงถ้าเกิดสมมติเราทำงานเกี่ยวกับปรัชญาสังคมสิ่งใดก็ตามแต่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเราก็เชื่อสิ่งเหล่านั้นตามกันไป โดยให้เราอาจจะไม่มีข้อกังขาอะไรมากเท่าไหร่ว่าจริงๆแล้วโลกเราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาและโลกใบนี้ไม่เคยบอกว่าให้เราทำอะไรให้กับโลกใบนี้เลยเพียงแต่โลกใบนี้แจ้งเตือนและก็ส่งสัญญาณให้กับเราได้รับรู้ว่าเราคนหนึ่งที่เป็นคนคนหนึ่งเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เราเป็นทั้งเด็กวัยรุ่นและก็ผู้ใหญ่ในอนาคตเราจะทำอย่างไรกับโลกใบนี้และกับสังคมในสิ่งที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นี่แหละคือความเป็นเซนส์หรือญาณทัศนะที่ผมพูดถึงมาทั้งหมดผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเจ้าของ Podcast ชื่อดัง Making Sense ที่เป็นการสนทนากันอย่างยาวนานและลุ่มลึกเพื่อให้เกิดกระบวนการการตกตะกอนทางความคิดและแน่นอนว่าการตกตะกอนทางความคิดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของชีวิตของเราทุกๆคนที่เราจะได้เรียนรู้ว่าวันนี้เป็นวันแรกในการที่เราจะตระหนักรู้ตามความเป็นจริงว่านี่คือโลกของเราและโลกของเราเปลี่ยนไปด้วยศักยภาพต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยสายอาชีพต่างๆนานามาสร้างให้โลกนี้ดีขึ้นและมาแก้ปัญหาให้กับทุกๆคนรวมถึงมวลมนุษยชาติด้วยเช่นกันแต่แล้วความเป็นจริงย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเรามีอาชีพเพื่อจะมาหาเงินเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตเนี่ยที่ผิดแผกจากอดีตพอสมควรที่เราคิดเอาไว้หรือว่าหมุดหมายเอาไว้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าบางครั้งสิ่งที่เราเดินทางทุกๆวันนี้เนี่ยเรากำลังไปผิดทางหรือเปล่าเราใช้ชีวิตกันตามอารมณ์เราไม่ได้มีความคิดแบบลุ่มลึกเราควรจะใช้แบบ two step thinking ที่เราต้องคิดแบบอารมณ์รวมถึงเราต้องคิดแบบเหตุผลตามมาด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นทุกอย่างก็จะดูเหมือนว่าเราไม่ได้คุ้นคิดกับสิ่งสิ่งนี้จริงๆแต่แล้วการตกตะกอนทางความคิดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปทุกคนอยากจะตามหาสิ่งที่เรียกว่าการรู้จักตัวเองทุกคนอยากจะรู้ว่าเป้าหมายชีวิตของฉันคืออะไรและอะไรล่ะมันเป็นตัวคำตอบนั้นผมก็ยังเชื่อเสมอว่าหนังสือเล่มนี้สามารถจะมาเบิกเนตรให้กับเรารวมถึงใครก็ตามที่ต้องการอยากจะฟังเรื่องราวเหล่านี้มากยิ่งขึ้นคุณก็สามารถติดตาม Podcast ของคนเขียนคนนี้ได้เลยตามสื่อ Podcast ต่างๆการอ่านอาจจะไม่เท่ากับการฟังเพราะว่าการฟังจะเป็นเหมือนกับสามารถเข้าสภาวะลื่นไหลได้ง่ายกว่าซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเราชอบแบบไหนหลายครั้งที่ผมเลือกฟังหนังสือเสียงมากขึ้นเพราะว่าผมอยากจะประหยัดเวลาแน่นอนเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลกแต่แล้วการที่ผมจะอ่านหนังสือเนี่ยผมก็พยายามเลือกหนังสือที่มันอาจจะมีตัวเลขเยอะรวมไปถึงคำอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างเข้าใจยากการอ่านเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจมากกว่าการฟังแน่นอนว่า skill การอ่านและการฟังก็ต้องไปพร้อมๆกันรวมไปถึงการพัฒนาในรูปแบบที่เติบโตใกล้เคียงกันด้วยไม่อย่างนั้นคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถฟังมันได้อย่างครบอรรถะในสิ่งที่คนเขียนหนังสือออกมาแต่แล้วถ้าเกิดสมมติเวอร์ชันในการอ่านเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับคนที่มีเวลามากขึ้นรวมไปถึงคนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากฟังเลยเพราะฉันฟังมาเยอะแล้วฉันอยากจะอ่านบ้างสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยแต่สำหรับคนที่ชอบการฟังหนังสือเสียงผมก็ยังแนะนำเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยให้คุณ 1. ประหยัดเวลามากขึ้น 2. ได้เห็นน้ำเสียงได้เรียนรู้ว่าสิ่งเขาเน้นย้ำที่สุดในหนังสือเนี่ยคืออะไรเพราะบางครั้งเขาไม่ได้ทำตัวเป็นโบลต์หรือว่าตัวหนาในหนังสือแต่เขาอาจจะเน้นเสียงไม่ว่าเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำในหนังสือเสียงนั่นเองเมื่อเราดึงคนที่เป็นหัวกะทิของแต่ละสายอาชีพมาถกประเด็นกันในเรื่องของมวลมนุษยชาติอนาคตรวมไปถึงสิ่งที่เราควรตื่นรู้กันได้แล้วว่าวันนี้ควรทำอะไรกันจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ได้คุยเรื่องอะไรไปมากกว่าชีวิตประจำวันรวมถึงปัญหาสังคมที่เราอยู่กันทุกๆวันแต่เราไม่ได้แก้ปัญหามันเลยแน่นอนเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอย่างถูกวิธีรวมไปถึงอนาคตของเราทุกๆคนเนี่ยที่อยู่บนสิ่งที่เราไม่สามารถจะตอบคำถามได้ทั้งหมด 100% นั่นคือเรากำลังจะบ่ายหน้าไปสู่ยุคของ digital age หรือเปล่าเรากำลังจะมี robot ที่คุมหน้าที่การงานของเราทั้งหมดทั้งมวลใช่ไหมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าจุดที่เราควรจะถกกันมากที่สุดนั่นก็คือเราจะปรับตัวได้อย่างไรให้อยู่รอดในสถานการณ์อนาคตอันใกล้นี้มีใครหลายคนที่เล็งเห็นสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าและบางครั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาตอนนี้มันกำลังสะท้อนถึงสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจริงๆไหมคำถามมากมายก่ายกองผมเชื่อว่ามันไม่มีคำตอบตายตัวแต่แล้วนักวิเคราะห์นักวิจัยนักเรียนรู้ทุกคนรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ผมก็ยังเชื่อว่ามันมีคำตอบแน่นอนให้กับเราทุกๆคนรวมถึงตัวผมเช่นกันว่าผมก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ว่าโลกใบนี้จะเป็นยังไงต่อไป อะไรที่สมเหตุสมผลนั่นจึงเป็นสมมติฐานที่เรานำมาเป็นสิ่งที่ควรสอบทานกันมากขึ้นหากสิ่งใดไม่สมเหตุสมผลเราก็จะโยนลงไปในกล่องที่เป็นคำถามกันต่อไปและนี่คือหลักการที่เราคุยกันให้มัน making sense นั่นเองนั่นคือทุกอย่างก็ควรจะสมเหตุสมผลเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้เรื่องของความสมเหตุสมผลเราก็จะเรียนรู้ว่าจุดที่เราควรจะรับรู้มากที่สุดนั่นก็คือเหตุกับผลนั่นเองเราต้องเท้าความไปก่อนว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ในเรื่องราวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการตื่นรู้เรื่องของกฎหมายศีลธรรมจริยธรรมสิ่งเหล่านี้เราเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรแน่นอนมนุษย์เราเรียนรู้จากวัฒนธรรมต่างๆเราเรียนรู้จากพ่อแม่เราหรือบรรพบุรุษของเราแต่เราหารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่เล่าขานต่อกันมาแต่มันคือความเชื่อความศรัทธามันคือกรอบให้เราเชื่อว่าบางครั้งในสิ่งที่เราเดินไปไกลมากจนเกินพอดีมันก็ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยมีหนำซ้ำอาจจะทำให้ชีวิตของเราแย่ลงก็ได้เช่นกันการมีวัฒนธรรมต่างๆมันช่วยให้เรากรอบความคิดเรามากขึ้นทำให้เรารับรู้ว่าเส้นต่างๆที่เรากำลังเดินหลุดออกไปเนี่ยมันอาจจะหลุดกรอบในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปไกลเกินไปแต่สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ใช่การันตีว่าเราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราทุกคนต้องใช้เหตุและผลอย่างที่ผมพูดมาตลอดสุดท้ายนี้จุดเริ่มต้นของมนุษย์ทุกคนคือการสนทนากันแน่นอนจุดนี้ก็ย่อมเป็นจุดที่ทุกคนจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเริ่มต้นที่จะตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบสิ่งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปยังอนาคตแน่นอนผมชอบหนังสือในรูปแบบของ conversation dialogue มากที่สุดเพราะมันเป็นการถามตอบที่บางครั้งเนี่ยเป็นคำถามที่เราสงสัยอยู่แล้วทุกๆวันคำตอบที่เราได้มันอาจจะไม่ได้เคลียร์หรือกระจ่างชัดในทุกๆเรื่องแต่อย่างน้อยเป็นตัวจุดประกายว่าให้เรามีความคิดและไอเดียต่อยอดได้มากยิ่งขึ้นณวันนี้เราทุกๆคนก็กำลังเรียนรู้อยู่ในสังคมที่มีรูปแบบคล้ายๆกันต่อให้คุณอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศผมก็ยังเชื่อว่าทุกอย่างมันก็จะเป็นกรอบหรือรูปแบบที่มันเชฟไปพร้อมๆกันเพราะสื่อสมัยนี้เข้าถึงกันเกือบทั่วโลกประเทศไหนที่รับสื่อมากประเทศนั้นก็รับอิทธิพลจากความคิดของสื่อนั้นมามากสิ่งนี้มันกำลังเชฟเราโดยที่เราไม่รู้ตัวจงมีสติตื่นรู้จงยังมีศีลธรรมและอย่าลืมว่าอนาคตของมวลมนุษยชาติเนี่ยอยู่ให้เราทุกๆคนเราทุกคนล้วนแต่เป็นคนกำหนดด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ได้มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งกำหนดมันขึ้นมาขอเราทุกคนตั้งใจในการใช้ชีวิตตัดสินใจเลือกทางเดินอย่างถูกวิธีสิ่งนี้แหละจะช่วยให้ทุกอย่างสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นแล้วทำให้เราเกิดญาณทัศนะต่อไป ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ